สวัสดีค่ะน้องมิริน วันนี้เราก็ยังอยู่ใน จักรวาลเรื่องบ้านต้นไม้ค่ะ วันนี้เรามาถึงเล่มสองแล้วนะคะ สมาชิกใหม่ของบ้านต้นไม้ เรามาดูซิว่าวันนี้จะมีสมาชิกใหม่เป็นใครกันนะ ที่จะมาอยู่ในบ้านต้นไม้หลังนี้ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ เรื่องสมาชิกใหม่บ้านต้นไม้สิบชั้น เรื่องโดยบูชิกะเอซึโกะ ภาพ ซูเอซากิ ชิเงคิ แปลโดย พัดออนพิพัฒนกุล ลมฤดูใบไม้ผลิพัดมา คุณกบเดินทางมาที่ทุ่ง
โอ้ นั่นอะไรนะ อบอบ
คุณกบยกมือป้องตาแล้วมองไปไกลๆ
โอ้ มีหน้าต่างเรียงกันส่องแสงวิบวับ ลองเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า อบอบ โอ้ บ้านต้นไม้ ว้าว สูงจัง
คุณกบมัวแต่แหงนหน้ามองบ้านต้นไม้จึงหงายท้อง หุยเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ คุณลุงตุ่นผู้ดูแลบ้านต้นไม้เดินออกมาดู
โอ้ ขอโทษครับ ผมมัวแต่ตะลึงนะครับ
คุณกบตอบ จะเข้ามาดูด้านในไหมครับ
ดูได้เหรอครับ
ได้สิครับ เชิญเลย ชั้นหนึ่งเป็นชั้นของคุณหมาจิ้งจอกนักดนตรี ชั้นที่สองกับชั้นที่สามเป็นชั้นของคุณพยาบาลกระต่ายสองตัวที่เป็นเพื่อนรักกัน ส่วนชั้นที่สี่เป็นชั้นของคุณลิงที่เป็นช่าง ชั้นที่ห้ากับชั้นที่หกคือร้านอาหารของคุณกระรอก ชั้นที่เจ็ดเป็นชั้นของคุณนกปีกลายสก๊อต มาถึงชั้นที่แปดแล้ว ชั้นนี้เป็นชั้นที่ยังว่างอยู่ครับ คุณลุงตุ่นเปิดประตูห้อง
โอ้ กว้างจังเลย อบอบ
คุณลุงตุ่นเปิดหน้าต่าง
ว้าว ลมเย็นชื่นใจ
ตกลงจะพักที่ห้องนี้ไหมครับ
โอ้ ไม่ไม่ไม่ อยู่ชั้นนี้คงเหนื่อยแน่ อบอบ
คุณกบส่ายหน้า
ต้องขึ้นบันไดตั้งหลายชั้น แล้วชั้นข้างบนนี่ใครอาศัยอยู่เหรอครับ
ชั้นที่เก้าเป็นชั้นของคุณนกฮูกครับ
แล้วชั้นที่สิบล่ะครับ อบอบ
เป็นชั้นของคุณกระรอกบินครับ
โอ้ไม่ไม่ไม่อยู่ดีกว่าครับอบอบข้างล่างเป็นนกปีกลายสก๊อตข้างบนเป็นนกฮูกอยู่ระหว่างนกทั้งบนทั้งล่างเลยอบอบ
แต่เพื่อนๆทั้งหมดใจดีและรักสงบนะครับ
ไม่ไม่ครับผมไม่ค่อยชอบนกเท่าไหร่อบอบลาก่อนนะครับคุณตุล
คุณกบขี้เกียจเดินลงบันไดจึงปีนขึ้นไปนั่งบนราวบันไดแล้วถลายลงมา ลื่นถลายลงมา
โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ โอ้ยเจ็บจังเลย
โอ้แย่แล้วใครก็ได้ช่วยด้วยครับคุณลุงตุ่นตะโกน คุณพยาบาลกระต่ายทั้งสองรีบแบกคุณกบที่เป็นลมแล้ววิ่งพาไปนอนที่ห้อง ช่วยประคบน้ำแข็งไว้บนหัว ทายาให้ แล้วพันขาด้วยผ้าพันแผล ในที่สุดคุณกบก็รู้สึกตัว
โอ้ยเจ็บที่นี่ที่ไหนครับอบอบ
ห้องของฉันที่ชั้นสามจ้า
โอ้นี่ทำให้นับที่ผมเจ็บตัวแล้วมีอะไรเสียหายหรือเปล่าครับอบอบ
โคมไฟที่ผนังนะครับ
เออขอโทษนะครับอบอบ
ทันใดนั้นประตูก็เปิดออกคุณลิงโผล่หน้าเข้ามา อืมโคมไฟเดี๋ยวก็ซ่อมได้ไม่ต้องห่วงนะ รีบรักษาตัวให้หายเร็วๆนะครับ
โอ้ยเจ็บ
คุณกบครวญครางเหล่าลูกนกปีกลายสก๊อตพากันเข้ามาดู
นนนกมาอบอบ
คุณกบตกใจจนสะดุ้ง เออ
คุณแม่ทำพุดดิ้งมาให้ค่ะ
คุณแม่บอกว่าขอให้คุณกบหายเร็วๆนะคะ
เออเออขอบคุณนะอบอบ
ขณะที่คุณกบเริ่มง่วงและกำลังจะหลับ คุณหมาจิ้งจอกก็เข้ามาเยี่ยม คืนนี้คุณกระต่ายต้องไปทำงาน ผมเลยมาดูแลคุณแทน คุณหมาจิ้งจอกเล่นไวโอลินเบาๆ คุณกบลืมความเจ็บปวดแล้วก็หลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นคุณกบแข็งแรงขึ้นแล้ว
เพื่อนๆที่บ้านนี้ใจดีกันทั้งนั้นเลยอบอบที่นี่ดีจังครับ ถึงจะขึ้นบันไดเหนื่อยหน่อยแต่คิดว่าไม่เป็นไรครับอบอบ
คุณกบพูดอาย
ๆเออคุณตุ่นครับผมย้ายมาอยู่ที่บ้านนี้ได้ไหมครับ
ๆได้สิได้สิยินดีต้อนรับครับบันไดหลายขั้นลำบากหน่อยกว่าจะขึ้นลงได้หน้าต่างที่นี่สูงไปไหมนะลูกบิดที่ประตูด้วยผมจะบอกคุณลิงให้ช่วยดูให้นะครับแล้วจะตกแต่งห้องใหม่ให้คุณกบได้อยู่อย่างสบายครับ คุณกบย้ายเข้ามาพร้อมกระเป๋าใบใหญ่ เขารีบไปที่หน้าต่างแล้วมองวิวด้านนอก
ว้าว เห็นโลกกว้างดีจังเลย อบอบ
คุณกบแขวนป้ายชื่อไว้ที่หน้าประตูห้องอย่างร่าเริง คืนนั้นคุณพ่อครัวกระรอกจัดงานเลี้ยงต้อนรับคุณกบที่ร้านอาหารสุดพิเศษที่ชื่อว่า ร้านวอลนัท สมาชิกทั้งหมดพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เพื่อนๆเยอะแบบนี้ครึกครื้นดีจังเลย ว่าแต่คุณกบทำงานอะไรเหรอ
อ๋อ ผมเป็นครูสอนว่ายน้ำครับ อบอบ
เช้าวันรุ่งขึ้น คุณลุงตุ่นผู้ดูแลบ้านต้นไม้ แกะป้าย มีห้องว่าง ที่แปะไว้หน้าบ้านออกอย่างมีความสุข เป็นไงคะ แม่ตอนแรกคุณกบเขาก็กลัวเป็นธรรมดาเลยค่ะ แต่ว่าพอเห็นถึงความจริงใจความอบอ้อมอารีของเพื่อนบ้านที่อยู่ในบ้านต้นไม้ในนี้นะคะ ก็เปลี่ยนความคิดค่ะ เห็นไหมคะ ความใจดี ความเป็นมิตร เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ทำให้ทุกคนไว้วางใจเรา เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรรอติดตามนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วพ่อคงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่เล่มหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ